เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยเจอแต่ช่องอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลยวันหยุดปีใหม่ทั้งทีเนี่ยกะว่าจะได้ไปเที่ยวเล่นกับเขาบ้างนี่อะไรต้องมานั่งดูทีวีโอ้ยฉันก็เป็นคนไม่มีคู่ด้วยสิได้ดูทีวีสิเปิดแต่ช่องอะไรมาเนี่ยฉันก็เจอแต่ช่องเดิมๆงั้นเลยโอ้ยไม่มีอะไรน่าสนใจให้ดูเลยอ่ะน่าเบื่อจังถ้าฉันเนี่ยมีคู่กับเขาบ้างก็คงจะดีอะนะแต่ว่าฉันเนี่ยไม่มีคู่ฉันก็เลยต้องอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นเวลาที่ฉันเนี่ยจะออกไปเที่ยวฉันก็กล้ากลัวๆเพราะฉันไม่มีคนมาเดินจูงมือด้วยเอาเป็นว่าเล่นโทรศัพท์ดีกว่าโอ้โหแล้วดูสิมีแต่คนโพสถึงแบบเนี่ยฉันได้เที่ยวกับแฟนนะแฟนฉันเนี่ยพาฉันมาเซ็นทรัลเลยแหละโอ้โหบอกเลยนะว่าเขาเนี่ยเปย์ของให้ฉันเต็มเลยนะอือตอแหลตายแหละแกอ้าวว่าไงนี่เนี่ยเป็นผัวของฉันเองนะเขาเนี่ยพาฉันเนี่ยมาเที่ยวสาธารณะเขาเนี่ยพาฉันวิ่งเล่นไปด้วยกันบอกเลยนะว่าผัวฉันน่ะฟิตแล้วก็แบบโอ้โหสุขภาพเนี่ยจัดเต็มแล้วก็ดีมากเลยนะเฮ้ยอะไรกันเนี่ยทำไมมีแต่คนโพสถึงเรื่องแบบนี้เพละเนี่ยฉันเนี่ยไม่มีคู่อยู่ด้วยมันก็ยิ่งน่าอิจฉาเอ๊ะแล้วนี่อะไรเนี่ยเออโรงแรมอะไรอ่ะมันชื่อโรงแรมอะไรเนี่ยโรงแรมสุลันสินศาสตร์อะไรอ่ะมันเป็นโรงแรมอะไรเนี่ยอุ้ยแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยโอเคอยู่นะเนี่ยโอ้พระเจ้าอุ้ยสวยจังเลยอ่ะอุ้ยมันอยู่ตรงภูเขาด้วยเหรอเนี่ยอุ้ยน่าไปแฮะโอ้โหอยู่ใกล้ๆนี่เองอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหดูสิห้องพักสวยจังเลยอ่ะอืมติดต่อที่ไหนเนี่ยอ๋อไปหน้าต่อไปอ๋อติดต่อต้องติดต่อศูนย์ เก้า ห้าขีด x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  เพื่อติดต่อนายธีระสุลันสินศาสตร์อ๋อที่แท้คือชื่อของแรมนี้มาจากนามสกุลของผู้ชายคนนี้นี่เองโอเคสงสัยคุณจะเป็นเจ้าของแรมอุ้ยหน้าตาดีจังแฮะอุ้ยโอ้โหดูดิงานดีอ่ะอุ้ยตายแล้วโอ้โหเจ้าของโรงแรมหล่อขนาดนี้ฉันคงต้องไปแล้วแหละคืนละเท่าไหร่เนี่ยคืนละคืนละหนึ่งพันโอ้พระเจ้ามันช่างถูกอะไรแบบนี้เออสวัสดีค่ะฮัลโหล
อืมอืมว่าไงครับ มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่า
อุ้ยตายแล้วโอ้โหเสียงหล่อจังเลยอ่ะ
เออเมื่อตะกี้ว่าไงนะครับ
โอ้เปล่าค่ะเปล่า
เอ่อไม่ทราบว่าคุณมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ นี่เจ้าของโรงแรมสุนันท์สินศาสตร์เองนะครับ
เออพอดีแบบว่าพอจะมีแบบเอ่มห้องเหลืออยู่ไหมล่ะคะคือพอดีว่าฉันเนี่ยสนใจที่จะติดต่อแล้วก็ขอซื้อห้องของคุณสักคืนนึงอะค่ะเอ๊ะหรือไม่ก็ทั้งสัปดาห์เลยก็ได้ค่ะ
อ๋อ ห้องก็ตอนนี้ก็ว่างอยู่นะครับ อ่า คุณอยากไล่ห้องไหนเนี่ยก็บอกผมได้นะครับ
เออโอ้ไม่ไหวแล้วเสียงเราเกิน
เอาเมื่อตะกี้ว่าอะไรนะครับ
โอ้เปล่าเปล่าเปล่าค่ะไม่มีอะไรค่ะ
อ่าโอเคครับไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยสนใจโรงแรมของผมนะครับอาจจะตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ถูกใจคุณเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณ
เออเปล่าเปล่าฉันไม่ไม่ถูกใจนะคะ
ผมแค่จะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่มั่นใจในโรงแรมของเราเนี่ยก็สามารถที่จะ walk in เข้ามาได้เลยนะครับเนี่ยไม่ต้องมาออนไลน์อยู่เผื่อว่าคุณเนี่ยไม่เห็นภาพที่มันชัดเจนเนาะ
โอเคค่ะโอ้โห พนักเอ้ยไม่ใช่เจ้าของโรงแรมเนี่ย โอ้โห บริการดีจังเลยนะคะ
แน่นอนอยู่แล้วครับโอเคครับคงมีเพียงเท่านี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณไม่มีอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ผมขอวางสายก่อนนะครับเดี๋ยวขอไปทำงานต่อเนาะ
อุ๊ยตายแล้วเจ้าของโรงแรม นอกจากจะเสียงหล่อแล้ว ยังดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีด้วยอ่ะ โอ้โห สเปคฉันเลยค่ะ สเปคฉันเลย
อันนี้คือ Tapthai ต้องขอโทษทุกคนนะถ้าเกิดว่าทุกคนรู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะเพราะ Tapthai ก็พากย์ดีที่สุดได้แค่ได้ได้แค่นี้แหละไอ้เรื่องแบบเนี้ย
แต่อย่างไรก็ตามฉันเนี่ยก็อยากที่จะไปที่นั่นเต็มที่แล้วค่ะ โอเค เก็บกระเป๋าสัมภาระอะไรให้เรียบร้อย จากนั้นเนี่ยเราก็เดินทางกันไปเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้ก็เก็บของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ว้าไปเลยละกัน โอ้ยไม่ไหวแล้ว อยากเจอเจ้าของโรงแรมไม่ไหวแล้ว เอ๊ะ นี่ใช่ไหมเนี่ย โรงแรมที่เขาว่าน่ะ โอ้โห ตายแล้ว มันยิ่งใหญ่อะไรอลังการขนาดนี้ โอ้โหดูนั่นสิอื้อหือทางเข้า
ไหนดูซิว่ามันจะขนาดไหนกันเชียว
ก็ดูนั่นสิคะทุกคน โอ้โห เป็นโรงแรมที่โอเคมากแค่ทางเข้ามันก็หรูแล้วดูดูสิคะ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยอ่ะมองจากภายนอกเนี่ยก็รู้แล้วนะคะว่าหรูหรา เย้ทุกคนในที่สุดเนี่ยเราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ โอเคฉันอยากจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปอยู่ในกันนะคะ
โอเคเข้าไปเลยกันดีกว่าเนาะ
อยากเจอเจ้าของโรงแรมไม่ไหวแล้ว มาแล้วค่ะ เออสวัสดีค่ะ โอ้โห นั่นคุณเจ้าของโรงแรมใช่ไหมคะเนี่ย
โอ้สวัสดีครับเออเสียงอย่างนี้เนี่ยใช่คุณที่ติดต่อมาไม่นานมานี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ฉันเพิ่งติดต่อมาไม่นานมานี้เอง โอ้โห คุณพนักงานเอ้ยไม่ใช่คุณเจ้าของโรงแรมเนี่ย เออ เออ
เออมีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ อ๋อ คือเจ้าของโรงแรมเนี่ยดูเป็นคนที่ take care เอาใจใส่ดีนะคะพอดีแบบดูจากการพูดแล้วก็โน้มน้าวลูกค้าแล้วคือแบบน่าจะแบบถูกใจลูกค้าหลายคนนะคะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่ให้ฉันใช้บริการของคุณโอเคค่ะฉันขอกลับบ้านก่อนนะคะโอเคครับคุณผู้หญิงเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณที่มาใช้บริการของทางเรานะครับอ่ะแล้วคุณมีอะไรหรือเปล่าครับ
คือว่าฉันเนี่ยจะมาติดต่อแล้วก็ขอดูห้องหน่อยนะคะ เออเอ่อไม่จำเป็นว่าต้องดูห้องก็ได้นะคะ คือแบบว่าดูจากหน้าตาเอ้ยไม่ใช่ ดูจากการดูแลเอาใจใส่เนี่ยห้องพักที่นี่เนี่ยน่าจะดีทุกห้องเลยนะคะ
อ๋อแน่นอนครับใช่ครับบริเวณเอ่อโรงแรมของเราเนี่ยก็จะมีห้องพักทั้งหมดสี่ห้องนะครับคุณผู้หญิงนะครับสามารถที่จะเลือกห้องให้ตามใจชอบเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยออกไปเนี่ยตอนนี้ห้องทุกห้องเนี่ยก็ว่างหมดแล้วเนาะเลือกให้ตามใจชอบเลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเลคเชอร์ไว้นะรายละเอียดของห้องแต่ละห้องนะครับจะประกอบไปด้วยห้องทุกห้องนะครับจะมีห้องน้ำในตัวหมดเลยเนาะจะมีเอ่ออ่างสำหรับแช่ด้วยแล้วก็เตียงนอนเนี่ยก็ใหญ่มากเลยนะครับผ้าห่มอะไรเนี่ยคือให้มาอยู่แล้วนะครับ
เออไม่เป็นไรค่ะไอ้เรื่องพวกนี้ฉันรู้อยู่แล้วนะคะว่าโรงแรมของคุณเนี่ยมันดีเลิศประเสริฐศรีแค่ไหน
อ๋อโอ้โหคุณผู้หญิงก็ตลกจังเลยนะครับเนี่ยโอเคเอ่อมีอะไรให้ผมจะเพิ่มเติมไหมครับเนี่ยอันนี้เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับโรงแรมของเรานะครับจะรับไว้หน่อยก็ดีนะเดี๋ยวผมขอเอ่อขออนุญาตนะครับคุณผู้หญิง ขอชื่อนามสกุลครับ
ชื่อ ชื่อ เอ่อ สมปองบุญยืนค่ะ
อ๋อโอเคครับสมปองบุญยืนนะครับถ้าเกิดว่าโดนชื่อชื่อชื่อใครสักคนหนึ่งเนี่ยโดนพ่อแม่หรือว่าโดนใครเนี่ยขอโทษด้วยนะทุกคน <laughs> คือไม่รู้จะคิดชื่ออะไรแล้วอ่าแล้วก็อีกอย่างนะครับผมขอเบอร์โทรหน่อยครับ
อุ๊ย โอ้โหให้เบอร์โทรซะด้วย
เออเบอร์โทรครับเบอร์โทรเออคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าได้ยินผมไหมเนี่ย
เออขอโทษค่ะเบอร์โทรคือศูนย์หกสี่ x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 
อ๋อโอเคครับศูนย์หกสี่เอออ๋อโอเคครับสำหรับห้องที่คุณได้ไปนะครับก็จะเป็นห้องที่อยู่บริเวณชั้นสามนะครับก็ห้องนั้นก็ราคาเดียวกับห้องอื่นราคา หนึ่งพัน นะครับโอเคเอ่อถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเดินไปไม่ถูกนะครับเดี๋ยวผมจะจะพาคุณขึ้นไปก็ได้นะ
อ๋อโอเคค่ะ เออแป๊บนึงนะคะฉันฉันคิดว่าฉันจะขอสแกนจ่ายนะคะ
อ๋อสแกนจ่ายเหรอครับโอ้โหจ่ายเลยเหรอครับคุณผู้หญิงขอบคุณมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะโอเคตอนนี้เนี่ยฉันโอนเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลองดูนะคะว่าถูกต้องหรือเปล่า
อ๋อนี่ไงครับมันเอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันแจ้งเตือนอ๋อนี่ไงครับมันขึ้นมาแล้วโอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับคุณผู้หญิง อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับคุณผู้หญิงอย่าเพิ่งไปไหนตอนนี้เนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยจะได้ตั๋วไปแล้วนะครับก็ปกติแล้วนะครับประตูจะเปิดให้ก็ต่อเมื่อเป็นลูกค้าที่มีตั๋วนะครับถ้าไม่มีตั๋วเนี่ยประตูไม่เปิดให้นะครับเอาครับนี่ครับตั๋ว
โอ้โหขอบคุณมากเลยนะคะคุณเจ้าของโรงแรม
ไม่เป็นไรครับด้วยความยินดีโอเค โอ้ยทำงานเหนื่อยมากเลยครับคุณผู้หญิงโอ้ย เออ
เออเดี๋ยวก่อนนะทำไมเขาถึงได้เข้ามาใกล้จังเลยอะเออโอ้โห โอ้โหพระเจ้าฉันดูตัวเล็กไปเลยเนี่ยเออคุณเจ้าของโรงแรมทำไมคุณดูน่ากลัวจังเลยโอ้พระเจ้า
เอ้ยคุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิง เอ่อคนทำไมถึงได้เงียบไปอีกแล้วล่ะเนี่ยโอ้ย
เออเออเออไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรโอ้ยพอดีแบบว่าเมื่อตะกี้ฉันฉันเออไม่มีอะไรค่ะคือแบบว่าเกิดเป็นคนขี้ใจลอยอะค่ะ <laughs> เออใจลอยบางทีแบบว่ามันมันก็จะไปมันก็ลอยไปเลยอะค่ะ
อ่าแล้วก็คุณผู้หญิงครับอีกอย่างนึงนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นทางบริการพิเศษของเราเลยนะครับปกติแล้วเนี่ยโรงแรมของเราเนี่ยก็จะมีการทัวร์โรงแรมด้วยนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่ให้ลูกค้าเดินเองนะครับแต่เราจะอุ้ม
<laughs> คุณอะไรเนี่ย
<laughs> ใช่แล้วครับคืออย่างนี้ปกติแล้วนะครับผมเนี่ยกลัวว่าลูกค้าเนี่ยจะเดินเหนื่อยผมก็เลยคิดว่าจะขออุ้มลูกค้าเลยละกันและยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นพวกผู้หญิงแล้วก็คนตัวเล็กๆเนี่ยคือผมชอบ
โอ้โหคุณไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะคะฉันก็เดินเองได้เหมือนกันค่ะ
ไม่เป็นไรครับอันนี้เนี่ยเป็นบริการพิเศษของทางโรงแรมเราเลยนะครับเนี่ยนี่คุณจะปฏิเสธได้ไงเล่าเดินสบายๆเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ เออยังไงอะนอนอยู่บนเออแขนใหญ่ๆของผมเนี่ยมันสบายๆจะตายไปไม่เห็นต้องเดินเหนื่อยเลยอันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับคุณผู้หญิงเนี่ยกินข้าวเออไม่ใช่หิวข้าวเนี่ยก็มาตรงนี้ได้นะครับ
โอ้คุณไม่ต้องก็ได้ค่ะฉันสามารถที่จะเดินเองได้นะคะเนี่ยคุณคะปล่อยฉันลงเถอะค่ะได้โปรดได้โปรดปล่อยฉันลงเถอะ
โอ้ยคุณมันทำจะปล่อยทำจะปล่อยจะปล่อยลงทำไมเล่า
นะคะคุณได้โปรดได้โปรดเถอะปล่อยฉันลง
ไม่ไม่ปล่อย
โว้ยคุณเจ้าของโรงแรมทำไมคุณถึงเป็นอย่างนี้ล่ะคะ
เอ้าอะไรเนี่ยคุณทำไมคุณถึงไม่ชอบล่ะครับผมอุ้มคุณแล้วคุณนอนสบายๆบนแขนใหญ่ๆของผมเนี่ยทำไมคุณถึงไม่ชอบเรา
คือแบบว่าฉันรู้แล้วฉันต้องอ้างว่าฉันเนี่ยมีแฟนแล้วเออคือไม่ใช่อะไรนะคะคือฉันมีแฟนแล้วค่ะ
โอ้เออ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 ขอโทษด้วยครับผมนึกว่าคุณเออไม่มีแฟนอะ
เออคือไม่ใช่อะไรนะคะคือฉันมีแฟนนะคะคือฉันไม่อยากรู้สึกแบบว่าแบบมีเออ
เออเออขอโทษด้วยครับคุณผู้หญิงคือผมไม่ได้ตั้งใจนะผมไม่ได้ผมไม่ได้มีเจตนาที่แบบว่าจะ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 เออจะ
ไม่เป็นไรค่ะฉันเข้าใจว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะบริการลูกค้าอย่างเต็มที่แต่คุณก็ไม่ควรที่จะมามัดมือชกอย่างนี้นะครับ
เออคือขอโทษนะครับคือผมไม่รู้อ่ะเออผมดูหน้าคุณก็ผมนึกว่าคุณเป็นคนไม่มีแฟน
โอ้โหโอ้แรงแรงนะคะแรง
เออขอโทษนะครับคุณผู้หญิงผมผมคุณพอจะยกโทษให้ผมได้ไหมอ่ะเออนะยกโทษให้ผมเถอะนะครับอืมผมผิดไปแล้ว
ค่ะยกโทษก็ได้แล้วในส่วนของห้องที่คุณพูดถึงเนี่ยคือห้องตรงไหนเหรอคะ
อ๋อคุณหมายถึงห้องที่คุณเนี่ยพักแล้วก็อยู่อาศัยใช่ไหมครับโอเคคือมันจะอยู่บริเวณชั้นสามครับโอเคครับคุณผู้หญิงคุณสุดสวยครับตามผมมานะครับขึ้นลิฟต์มาเลยเนาะ
โอเคค่ะกำลังตามไป อุ๊ยคุณหลอกฉันด้วยสิคะโอ้โหอื้อหือตัวก็ใหญ่ก้าวก็เลยไกลแต่ฉันเนี่ยตัวสั้นก็เลยก้าวช้า
เออเออเออขอโทษครับคุณผู้หญิงคือผมไม่ได้เออสังเกตนะครับขอโทษด้วยโอเคครับคุณผู้หญิงคือแบบว่าห้องที่คุณพักอยู่อาศัยเนี่ยก็จะเป็นห้องนี้นะครับห้องรอยัลเนาะ
ๆโอ้โหห้องรอยัลขอไปดูหน่อยนะคะโอ้โหโอ้พระเจ้ามันสวยมากๆเลยโอ้โห โอ้โหสวยเกิน ไม่น่าแปลกใจเลยตกแต่งแบบนี้เนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับบรรยากาศของยุโรปในยุคก่อนๆเลยแฮะโอ้โหสวยมากเลยเนี่ยอุ้ยแล้วดูนั่นสิห้องน้ำมันจะเป็นยังไงเนาะโอ้โหไม่อ่างแช่งตามที่เขาบอกเลยคืนนี้เนี่ยฉันได้อาบน้ำฟินๆแล้วแหละ
โอ้ดูท่าคุณจะชอบนะครับคนสวยเป็นไงบ้างโรงแรมของเราเนี่ยบอกเลยนะครับว่าสุขภัณฑ์จัดเต็มแล้วก็ห้องเนี่ยก็หรูหราและแถมราคาถูกมากๆเลยเนาะ
ค่ะฉันคิดอย่างนั้นเหมือนกันโอ้โห โรงแรมของคุณเนี่ยน่าจะมีคนเยอะน่าดูเลยนะคะเนี่ยแต่ว่าทำไมช่วงนี้เนี่ยฉันรู้สึกว่าฉันเนี่ยไม่เห็นใครล่ะคะ
อ๋อคือว่าช่วงนี้พอดีแบบว่าโรงแรมของเราเนี่ยมันยังไงอะครับคือมันเพิ่งเปิดตัวใหม่ๆอะครับคือไอ้ลูกค้าคนเมื่อตะกี้อะคือคนแรกเลยแล้วคุณเนี่ยก็เป็นคนที่สอง
อ๋อมีหน้าแปลกใจเลยแฮะที่แบบว่าทำไมเนี่ยถึงคนน้อยที่แท้เนี่ยกำลังก่อร่างสร้างตัวใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับแต่ถึงเราเนี่ยกำลังจะก่อร่างสร้างตัวเนี่ยแต่ว่าผมบอกเลยนะครับว่าคุณภาพเนี่ยไม่ต่างอะไรจากโรงแรมห้าดาวแน่นอนเนาะอ๋อใช่แล้วผมเนี่ยลืมอีกอย่างหนึ่งไปโรงแรมของเราเนี่ยสามารถที่จะสั่งอาหารนะครับให้คุณผู้หญิงเนี่ยไปกดปุ่มบริเวณหน้าประตูเนาะมันจะมีกดปุ่มอยู่
โอเคค่ะ
โอเคครับคุณผู้หญิงคนสวยห้องนี้เนี่ยเป็นของคุณแล้วนะครับผมขอตัวก่อนนะครับผมยังมีงานที่ต้องทำอยู่เนาะผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
อุ้ยอะไรเนี่ยเกือบไปแล้วเราอุ้ยแม่งเอ้ย
แต่จะว่าไปนะ เจ้าของโรงแรมคนนี้เนี่ยเขาก็มีทั้งโมเมนต์ที่ดูน่ารัก แล้วก็ดูน่ากลัว แต่ว่านั่นสิ ฉันก็คิดว่าเราควรจะมองโลกในแง่ดีนะ การที่เขาเนี่ยมารูปล้ำข้ามใครเราเนี่ย เขาอาจจะแบบว่าแค่แบบเอ่อหวังดีหรือเปล่า เอ้ยไม่รู้สิ มันแปลกๆอ่ะว้าแต่ว่าแต่ว่าเจ้าของโรงแรมคนนี้เนี่ย โอ้โหหล่อชิบหาย
ขอโทษนะครับทุกคนที่อวยลูกตัวเองอ่ะเออ
เออเออ
คือตอนนี้เนี่ยคือรู้สึกเหมือนกับว่าพนักงานไม่ใช่เจ้าของโรงแรมเนี่ยทำไมฉันต้องพูดผิดตลอดเลย รู้สึกว่าตอนนี้คือเจ้าของโรงแรมเนี่ยเขาจะไปทำงานของเขาเนาะทำให้ผู้หญิงเนี่ยอยู่ตามลำพัง
สิ่งหนึ่งเลยนะคะที่ฉันเนี่ยไม่เข้าใจเลยก็คือ ฉันไม่เข้าใจการบริการอย่างหนึ่งของโรงแรมนี้มันจะมีที่ไหนบ้างล่ะเนี่ยที่แบบว่าให้พนักงานหรือว่าเจ้าของโรงแรมเนี่ยมาอุ้มลูกค้าแล้วก็พาทัวร์ฉันไม่เข้าใจเลยแฮะ แล้วทำไมฉันเนี่ยรู้สึกว่าการตกแต่งของห้องพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นห้องสไตล์ผู้หญิงนะ ฉันได้แต่คิดแล้วก็สงสัยว่าเป้าหมายของโรงแรมนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ การบริการที่ล้ำเลิศแล้วก็จริงใจต่อลูกค้าระดับพระราชาแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากความจริงใจของพนักงานหรือคนในโรงแรมนี้หรือไม่ แต่อย่างว่าแหละ ฉันก็ยังหลงในความหล่อแล้วก็ความงานดีของเขาอยู่ดี
โอ้ย
หิวค่ะหิวโอ้โหหิวไม่ไหวแล้ว ตอนนี้มันก็เที่ยงพอดีอะขอสั่งอาหารเลยดีกว่า โทรสั่งเลยละกัน อ่า สวัสดี เออไม่ใช่อ๋อต้องกดกิ่งนี่ว่ะเออมันต้องกดตรง อ๋อ นี่ไงมีการบอกอยู่ระฆังบริการ นี่ไงป้าม โอเค ฉันรอคุณอยู่นะคะ
อยากรู้จังว่าจะมาเร็วแค่ไหนนะเอ้ยรุ้นรุ้นรุ้นดูซิว่าเขาจะทำอะไรมาให้ฉันกินเนี่ย อยากรู้จังเลย
ติ้งดัง
เอ้ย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 ลูกค้าเรียก ลูกค้าเรียก เอ้ยเออโอเค คุณผู้หญิงครับรอหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมกำลังเอามาให้ โอ้โหกำลังเล่นน้ำอยู่ดีเนี่ย อะไรกันเนี่ย คุณผู้หญิงมันแค่สิบโมงกว่าๆเอง เดี๋ยวก่อนนะครับคุณผู้หญิงคุณจะรีบกินไปไหนเนี่ย ผมกำลังเล่นน้ำอยู่ดีอะโอ้โห อะไรกันเนี่ย ตายแล้ว เธอคงจะไม่ได้หาว่าฉันไปลามปามเธอใช่ไหมเนี่ย ฉันกำลังใส่เสื้อรัดกล้ามอยู่พอดีเลย มาแล้วครับคนสวย
รัดกล้ามอะไรนะคะเมื่อกี้
อ๋อเปล่าครับเปล่า เออนี่นะครับคุณผู้หญิง เอ่อกะเพราไก่ครับ ลองดมดูนะครับ
อุ๊ยคุณกลิ่นหอมมากเลยอะอุ๊ยดูน้ำกะเพราสิคะ มันดูเข้มข้นจังเลยเนี่ย
ใช่แล้วครับผมกะเพราของผมเนี่ยบอกเลยนะครับว่ารสชาติเนี่ยเข้มข้นแน่นอนเนาะกลมกล่อมด้วยแหละ เออ
อุ๊ยคุณ นี่คุณทำเองหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้วครับผมทำเองเป็นไงล่ะคุณลองชิมดูนะครับว่าอร่อยหรือเปล่า โอเคครับเมื่อคุณไปนั่งนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเสิร์ฟให้คุณกินนะครับโอเคคุณหยิบได้เลยครับ
อุ๊ยคุณ อือหือ มันดูน่าอร่อยนะแล้วไปซุกตรงตีนทำไมเนี่ย
<laughs> มันก็หมิ่นสิ
ขอถามอร่อยได้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าไม่อิ่มเนี่ย เอาเพิ่มได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยครับไม่ต้องห่วงเนาะไอหนึ่งร้อยบาทเนี่ยคือผมรวมทุกอย่างหมดแล้วนะครับเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถที่จะกินได้แบบบุฟเฟ่ต์เลยนะครับ
โอ้โห คุณคะ ถ้าเกิดว่าอื้อหือขายถูกขนาดนั้นเนี่ย จะกำไรมีเหรอคะ
มีแน่นอนครับคุณผู้หญิงโอ้ยคุณก็เนาะเป็นห่วงผมจังเลยเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ
โอ้ยไม่มีอะไรหรอกค่ะ นอกจากเสื้อที่คุณกำลังใส่อยู่คือคุณหายไปแค่แป๊บเดียวเนี่ยคุณก็เปลี่ยนเสื้อแล้วเหรอคะ คุณจะไปคุณจะไปทำอะไรคะใส่เสื้อแบบนั้นเนี่ย แล้วตัวคุณเนี่ยก็เปียกหมดเลย
คือผมไปเล่นน้ำมาครับแล้วคุณก็กดกิ่งมาให้ให้ผมมาเสิร์ฟอาหารคุณเนี่ยแล้วคือเวลาคุณดูเวลาสิครับสิบโมงอยู่เนี่ยโอ้คุณผู้หญิงครับนี่มันไม่ใช่เวลาที่จะมากินข้าวนะครับเนี่ยโอ้โหผมไม่เข้าใจคุณเลยเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับคุณผู้หญิงโอ้ย
หากทุกคนต้องการที่จะเล่นเกม Roblox กับอภัยทุกคนก็สามารถที่จะกด follow โปรไฟล์ของอภัยใน Roblox ได้นะครับเพราะว่าเพื่อนมันเต็มแล้วเนาะเวลาที่น้องๆเห็นอภัยเนี่ยกำลังเล่นเกมอยู่น้องๆก็สามารถจะกดจอยเข้ามาได้นะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้เนี่ยอภัยเนี่ยก็มี Discord แล้วนะครับเพื่อนสามารถที่จะกดลิงก์เข้ามาใต้ร่างคลิปนี้เลยนะครับและเพื่อนๆก็จะเข้าสู่ Discord ของอภัยนะครับใครอยากคุยอะไรหรือว่าแนะนำแบบอะไรเนี่ยก็สามารถจะพิมพ์กันมาได้นะครับ